สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ChatGPT นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาเรียนภาษาอังกฤษด้วย ChatGPT กันนะครับ ซึ่งหลายๆ คนน่าจะรู้แล้วนะครับว่า ChatGPT เนี่ยเป็น เอ ไอ ที่เราเอาไว้ สอบถามข้อมูลนะครับ หาไอเดียต่างๆ แต่ว่าวันนี้เราจะให้ ChatGPT เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเรานะครับ ซึ่งไอเดียก็คือ ผมจะให้เขาเป็นครู ก็คือให้เขาถามคำถามนะครับ แล้วเราก็ตอบคำตอบไปนะครับ หลังจากนั้นจะให้เขาคอยเช็คคำตอบว่าตอบถูกไหมนะครับ หรือว่าข้อความที่พิมพ์ไปถูกต้องไหม และให้เขาแก้กลับมานะครับ วิธีการนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอ ChatGPT เนี่ยข้างล่างจะมี prompt อยู่ตรงนี้นะครับ กระพริบกระพริบอยู่ เราจะให้เขารู้จักเราก่อนนะครับ ว่าเรากำลังต้องการอะไร ผมจะบอกเขาว่าเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วก็จะให้ ChatGPT ถามคำถามเรา แล้วเราก็จะตอบคำถาม แล้วก็ช่วยเช็คคำตอบให้ด้วยนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการบอกว่า I am นะครับ learning English นะครับแล้วก็ถามเขาว่า could you please พูดเพราะๆกับเขาหน่อยนะครับ Could you please ask me a question and I will answer นะครับ After that please please นะครับ correct it ก็คือบอกว่าอ่ะช่วยเช็คแล้วก็ช่วย ตรวจสอบให้หน่อยว่าถูกไหมนะครับ แล้วก็ enter ครับปุ๊บ เขาบอกว่า certainly ได้แน่นอนนะครับ Here is a question for you นี่คือคำถามสำหรับคุณ What did you do over the weekend นะครับเขาถามว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คุณทำอะไรนะครับ ผมก็บอกว่า ที่ผ่านมาตลอดสัปดาห์ทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะบอกว่า I work at school นะสมมติว่าฉันทำงานที่โรงเรียนนะครับ ผม พิมพ์อย่างนี้แล้วกันนะครับ grammar อาจจะไม่ถูกนะครับ ผมจะให้ลองดูว่าเขาจะแก้ให้เราไหมนะครับ I work at school แล้วก็ใส่คอมมานิดนึงนะครับ teach student นะครับ ตอบไปอย่างนี้ ลองดูว่าเขาจะตอบกลับมายังไง เขาตอบว่า great job นะครับ ดีมาก Here a correct version นี่คือเวอร์ชันที่ได้รับการแก้ไขนะครับ เขาบอกว่า I work เติม ed เข้าไปด้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอดีต I work at a school นะครับ ไม่ใช่ school เฉยๆนะครับ and taught student taught นะครับ ผมใช้คำว่า teach คือเป็นปัจจุบัน ส่วนเขาตอบมาเป็น taught ก็คือเป็นอดีตเนาะ students over the weekend นะเขาเติม over the weekend ด้วยเพื่อ ให้ รู้ว่ามันอยู่ในช่วงไหนนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากคุยกับเขาต่อ อยากให้เขาถามคำถามต่อ เราก็บอกว่า another question นะครับ A N O T H R E R นะครับ another question แล้วก็ enter ครับ เขาก็จะถามคำถามต่อไปครับ เขาบอกว่า sure I would be happy to ask another question แน่นอนอฉันมีความสุขที่จะได้ถามกับอีกคำถามหนึ่งนะครับ เขาก็ถามว่า what is your favorite hobby อ่า my favorite hobby คืออะไร เราก็ต้องตอบว่า เราอาจจะตอบตรงๆ คือ my favorite hobby is ก็ได้ หรือว่าผมจะตอบว่า I love นะครับ I love reading นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เขากำลังคิดอยู่ เห็นไหมครับ เขาบอกว่า wonderful เนี่ยเยี่ยมเลยเนี่ยแล้วก็ก็บอกว่าอันนี้คือ correct version นะครับ corrected version คือเวอร์ชันที่แก้ไขแล้วนะครับ I love to read นะครับ ผมบอกว่า I love reading เนาะ แต่เขาบอกว่า I love to read นะครับ ผมก็จะให้เขาถามต่อไปครับ another question เหมือนเดิมครับ เขาบอกว่าคำถามต่อไปนะครับ What type of books do you enjoy reading the, the most? เราจะเห็นว่าเวลาเราคุยกับเขาเนี่ยเขาจะจำได้ว่าเราเคยคุยอะไรกันมาก่อนนะครับ แล้วก็จะถามคำถามต่อเนื่องมาเป็นคำถามที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยคุยกันมาก่อน เพราะฉะนั้นการคุยมันจะไม่แปลกนะการคุยมันจะเหมือนกับเราคุยกับเพื่อน คุยกับคุณครูที่เป็นมนุษย์นะฮะเขาบอกว่า what type of books do you enjoy reading the most? ผมผมชอบหนังสือพัฒนาตนเอง ผมก็จะตอบสั้นๆว่า self help นะครับ self help โอเคนะผมเขียนติดกันอย่างนี้ไม่รู้ถูกไหมนะครับเขาก็แก้ไขให้นะครับเขาบอกว่า I enjoy reading self help books the most นะเป็นประโยคเต็มๆที่เราสามารถที่จะเอาไปปรับในการพูดครั้งต่อไป ในการเขียนในการแชทครั้งต่อไปได้นะครับ แล้วก็ self help ที่ผมพิมพ์ติดกันเนี่ยเขาก็แก้ไขให้เป็น self แล้วก็มีขีดตรงกลางนะครับ self help ที่ถูกต้องก็จะเขียนเป็นแบบนี้ ทีนี้ลองอีกคำถามหนึ่งนะครับ Another question นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เขาบอกว่า another question for you have you ever traveled another country นะครับเขาถามว่าคุณเคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมนะครับ another country อ้าวผมก็บอกว่าผมก็ตอบ I have been แล้วกันนะครับ in Laos นะครับ ผมพิมพ์ถูกไหมนะครับ A O S โอเค แล้วก็ enter ครับ อ๋อ เนี่ยเห็นไหม ผมตอบเป็น in Laos แต่ว่าเขาบอกว่า I have been to Laos นะครับ ก็คือฉันเคยไปที่ประเทศลาวนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ การใช้ ChatGPT เนี่ย เราสามารถที่จะใช้เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเราได้นะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่เหมือนมนุษย์นะครับ เราจะไม่รู้สึกอายหรือว่าไม่รู้สึกเกรงใจมากเวลาที่จะต้องถามคำถามใคร หรือว่าให้ใครมาคอยแบบตอบคำถามเรา หรือว่ามาคอยแก้อะไรให้เราแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เขาในชีวิตประจำวันได้ในช่วงเวลาที่เราว่างนะครับ จะไม่เหมือนกับมนุษย์ที่เราจะต้องแบบเออว่างตรงกันถึงจะทำได้นะครับ แล้วก็ในการใช้เทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ครูสอนภาษาอังกฤษเก่งๆ ทุกคนใช้ก็คือการให้ลูกศิษย์เนี่ยใช้ภาษาให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ ChatGPT จะยังคุยไม่ได้เป็นภาษามนุษย์นะครับ แต่ว่าการพิมพ์ข้อความเหล่านี้มันก็จะทำให้ skill หรือว่าคำศัพท์ที่อยู่ใน หัวเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รูปแบบการใช้ประโยคต่างๆเนี่ยก็จะมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับวันละ ห้า นาที สิบ นาที แต่ว่าทำทุกวันเนี่ยก็จะสามารถทำให้ทักษะภาษาอังกฤษของเราดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่ผมจะอัพวิดีโอใหม่ๆที่ช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ